ลองทายดูนะครับ คันด้านหลังผมเป็นรถรุ่นอะไร ยี่ห้ออะไร ห้ามโกงนะครับ ไปดูกัน กันชนหน้า ฝากระโปรง กระจังหน้า และไฟหน้าไม่ใช่งานไฟเบอร์นะ นี่แข็งแรง กระจังหน้าเป็นงานฉีดพลาสติกจะให้ความคมและสวยงาม ไฟหน้าชุดนี้ไม่ว่าจะเป็นเสื้อโคมกระจกหน้า วัตถุดิบเป็น โอ อี เอ็ม ไฟหน้าจะมีระบบไฟ daytime ที่เป็นสัญลักษณ์ของ Lexus เหมือนเครื่องหมายถูก ไฟเลี้ยว dynamic โปรเจคเตอร์เป็นไฟต่ำสองลูก เป็นไฟสูงหนึ่งลูกนะครับ เรียงกันสามลูก นอกจากนี้ยังมีไฟช่วยส่องเวลาเลี้ยวก็คือดวงนี้นั่นเอง งานคิ้วโครเมียมสวยงามมาก ด้านข้างก็จะมีตัวสเกิร์ตข้างพร้อมโครเมียม ด้านท้ายนะครับ สัญลักษณ์ที่เด่นมากนะครับ และทำให้ทุกคนหลงไหลนั่นก็คือไฟท้ายที่มีไฟหรี่ตรงยาว พร้อมด้วยไฟเลี้ยววิ่ง dynamic ตั้งแต่ด้านในทับทิมออกไปถึงด้านนอก ไฟเลี้ยว ไฟถอย ไฟหรี่ ไฟเบรกทั้งหมดเป็นระบบ แอล อี ดี ทั้งหมดแล้ว ด้านหลังเปลี่ยนกันชนท้าย แล้วก็ชิ้นรับไฟตัวนี้ อันนี้คือชุดด้านท้ายทั้งหมด ทั้งหมดนี้คุณไม่ต้องจ่ายในราคาครึ่งล้าน โปรโมชั่นของเรานะครับ สองแสนเก้าหมื่น ตอนนี้เราลดเหลือ สองแสนห้าหมื่น บาท รวมสีรอบคัน ไม่ว่าจะเป็น Alphard หรือ Vellfire สามารถเปลี่ยนโฉมเป็นโฉมนี้ได้ พร้อมหรือยังครับ ที่จะพาครอบครัวของคุณไปกับรถที่เปลี่ยนโฉมรุ่นใหม่โฉมใหม่นำรถของท่านผู้ชมที่เป็น Vellfire หรือ Alphard มาเปลี่ยนโฉมให้เป็น แอล เอ็ม Lexus กับเราสิครับ